We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking
สวัสดีครับพบกับเฮียฮอตในทีเด็ดฟุตบอลนะครับก็วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบแปด นะ คืนนี้เราจะอยู่ที่บอลอิตาลีนะครับ คู่ระหว่างอินเตอร์ มิลานกับนาโปลีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับ น่าเชื่อถือนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นพร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเฮียนะ กลุ่มที่เฮียแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับ เราแจกกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ ถ้ามีบอลแข่งนะ แล้วบอลทุกคู่ที่แจกนะครับเฮียคัดมาแล้วนะครับว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะครับ มีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียพร้อมกิจกรรมดีๆในกลุ่มนะครับ แจกของรางวัลด้วยนะ ก็มาเข้าเรื่องกันนะครับ คืนนี้ตีสองสี่สิบห้านะครับ อินเตอร์ มิลานกับนาโปลีนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนคู่นี้กันก่อนนะครับ ตารางคะแนนคู่นี้นะครับ อินเตอร์ มิลานอันดับสองนะครับ แข่งไป สามสิบหก เกมชนะ ยี่สิบสอง เสมอ สิบ แพ้ สี่ แล้วก็มีอยู่ เจ็ดสิบหก แต้มนะครับ คืนนี้ถ้าได้อ่าสามแต้มก็เป็น เจ็ดสิบเก้า แต้มนะครับ ก็จะการันตีนะ การันตีได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เบียดกันอยู่ถึง สาม ทีมนะครับ มีอินเตอร์ แอตแลนตา แล้วก็ลาซิโอนะครับ ที่แย่งกันอยู่นะ แล้วก็นาโปลีนะครับ นาโปลีแข่งไป สามสิบหก เกมเหมือนกันนะครับ ชนะ สิบเจ็ด เสมอ แปด แล้วก็แพ้ไป สิบเอ็ด นะ มีอยู่ ห้าสิบเก้า แต้ม คืนนี้ถ้านาโปลีชนะนะครับ ก็จะกลายเป็น หกสิบสอง แต้มนะครับ ก็จะขึ้นไปอยู่อันดับที่ หก แทน เอซีมิลานครับ ก็ ก็ต้องบอกว่านาโปลีก็อยากไปเล่นยูฟ่านะครับ แต่คงหมดสิทธิ์แล้วนะ เพราะฉะนั้นทำได้แค่อ่าทำคะแนนให้ดีที่สุดเพื่อจะได้ไปเล่นบอลยูโรปาลีกนะครับ จะได้ไปเล่นบอลยูโรป้านะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติ ห้า นัดล่าสุดของทั้งคู่ก่อนนะครับ ห้า นัดล่าสุดของทั้งคู่จากทุกถ้วยทุกรายการนะ ห้า นัดล่าสุดนะครับ นี่เลยครับ นาโปลีกับอินเตอร์มิลานนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ บอลสูสีมากนะครับ นัดล่าสุดก็เสมอไปแค่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเท่านั้นนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งและทั้งสอง สองประตูนะครับ ยิงกันครึ่งแรกนะครับ ครึ่งหลังก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นเลยนะครับ ไม่มีประตูเกิดขึ้นเลยนะครับ ส่วนนาโปลีก็ชนะไปสองครั้งนะครับ อินเตอร์ชนะสองครั้งนะครับ เสมอหนึ่งครั้งบอลต้องบอกว่าบอลคู่นี้สูสีมากเลยนะครับ บอลคู่นี้สูสีมาก เพราะฉะนั้นน่าเล่นมากนะครับ บอลคู่นี้นะ แต่ไม่รู้ราคาจะเปิดมายังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูงแรกนะครับ สูงแรก สามจากห้า บินล่าสุดนะครับ ก็แตกไปนะครับ สามจากห้า บินล่าสุดก็แตกไปนะ ส่วนสูงเต็มเกมนะครับ บอลคู่นี้ยิงกันไม่ค่อยเยอะนะครับ แตกสองจากห้าเกมเท่านั้นนะ แตกสองจากห้าเกมเท่านั้นนะครับ ในลีกนะครับ ในลีก เดี๋ยวเรามาดูสถิติเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ มิลานนะครับ กลายเป็นว่าอินเตอร์ มิลาน ห้า เกมล่าสุดนะครับ ไม่แพ้ใครเลยนะ ชนะ สาม แล้วก็เสมอ สอง นะครับ นัดล่าสุดก็ ชนะเจนัวไป สาม ประตูต่อศูนย์เฮียจำได้คืนนั้นเฮียก็ให้ ทีเด็ดไปด้วยนะครับ คู่นี้นะเฮียให้ทีเด็ดไปด้วยก็กินเต็มกันไปนะครับ แล้วก็ส่วนสูงแรกนะครับ ดูสถิติสูงแรกนะครับ ของอินเตอร์ มิลานนะ อินเตอร์ มิลานก็ต้องบอกว่าสูงแรกแตก สี่ จาก ห้า บินเลยนะครับ แตก สี่ บินจาก ห้า บินล่าสุดเลยนะครับ ก็ชอบยิงครึ่งแรกนะครับ ดูนะครับ เป็นทีมที่ ค่อนข้างจะชอบยิงครึ่งแรกอยู่พอสมควรนะ เพราะฉะนั้นถ้าราคาเปิดมาไม่เยอะนะครับ น่าลุ้นมากนะครับ ส่วนสูงเต็มเกมของอินเตอร์ มิลานนะ ก็ สี่ จาก ห้า เกมล่าสุดนะครับ ก็ก็แตกไปนะครับ ก็แตกไปนะ ส่วนสถิติของนาโปลีนะครับ นาโปลีห้านัดล่าสุดนะครับ ก็กลายเป็นว่าชนะสอง เสมอสอง แล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ นัดล่าสุดก็ ชนะซัสโซซัสโซโลไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็หนึ่งประตูเกิดขึ้นจากครึ่งแรกนะครับ ส่วนสถิติห้านัดล่าสุด ในครึ่งแรกนะครับ สูงแรกก็แตกกันไปเต็มห้าบินติดเลยนะ แตกกันห้าบินเลยนะครับห้าบินเลยนะ ส่วนสูงเต็มเกมของนาโปลีนะครับ ก็แตกไปสามจากสองเกมล่าสุดนะ แตกไปสามจากสองเกมล่าสุด ก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับบอลไม่ว่าจะสูงแรกสูงเต็มเกมหรือบอลเต็งนะครับ ค่อนข้างจะน่าลุ้นอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวเราไปดูสถิติราคากันนะครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้นะ นี่ครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้กลายเป็นว่า อินเตอร์ มิลานต่อครึ่งลูกนะครับ อินเตอร์ มิลานต่อครึ่งลูกเพราะว่าอันดับตารางคะแนนมันค่อนข้างจะห่างกันพอสมควรนะ แต่ก็ต้องดูกันก่อนนะครับ ราคาน้ำที่เปิดมาอินเตอร์ มิลาน ถือว่าเยอะมากนะครับ น่ารองนะครับบอลคู่นี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับคืนนี้นะครับ เฮียขอไปฝั่งนาโปลีนะครับ เฮียขอไปฝั่งนาโปลีที่ครึ่งลูกน้ำแปดหกนะ ต้องบอกว่า อาจจะไม่ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ นาโปลีน่าเล่นกว่านะครับ เพราะฉะนั้นขอไปฝั่งนาโปลีที่ครึ่งลูกนะครับ ส่วนสูงเต็มเกมนะครับ สูงเต็มเกมคู่นี้ อ่า ยิงไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นสองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกครึ่งนะครับ กดได้นะครับ ที่เหลือค่อนข้างจะลุ้นยากนะ ค่อนข้างจะลุ้นยากนะครับ เพราะฉะนั้นสองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกครึ่งสูงเต็มเกมนะครับ กดได้สบายเลยนะ แล้วก็สูงแรกนะครับ แล้วก็สูงแรกก็ ที่หนึ่งลูกนะครับ สูงแรกที่หนึ่งลูกก็กดไปก่อนนะครับ อ่ารอกินเต็ม หรือ ยกนะ หรือยกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สูงแรกหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็สูงเต็มเกมสองลูกครึ่งหรือสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ แล้วก็บอลเต็งก็ขอไปอยู่ฝั่งนาโปลีนะครับ คู่นี้นะ แล้วอย่าลืมนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้น พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ